เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Lucky Coin เติมได้ 2 ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ จดทะเบียนการค้าถูกต้องไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า 5 ปี รับส่วนลดทันทีเติมวันนี้กับ Lucky Coin
สวัสดีมากครับกับสวัสดี FC ทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตแผนกันนะครับผมก็มีอัปเดตอยู่พอประมาณนะครับผมแต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะทุกคนเดี๋ยววันนี้มาดูกันว่ามีแผนไหนบ้างที่มีการอัปเดตแบบเด่นๆจัดๆนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันเลยแล้วกันนะครับว่าจะ ถูกใจอะไรหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยแล้วกันครับในวันนี้ครับทุกคน โอเค ในส่วนของแผนแรกนะครับจะเป็นหลัง3นะครับจากเลสเตอร์ซิตี้นะครับจากดิวิชั่น2นะทุกคนก็เป็นอังกฤษลีก2นั่นเองนะครับไปที่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ยุโรปนะครับจากนั้นอังกฤษดิวิชั่น2นะครับจากนั้นเราเลือกไปที่เลสเตอร์ซิตี้นะครับผมทีมจิ้งจอกสยามนั่นเองนะครับ กดไปครับปึ๊บแบบนี้ แผนที่เราได้นะครับจะเป็น 3-2-4-1 นั่นเองนะครับผมการวางมาก็จะได้เป็นประมาณนี้นะครับทุกคน เนี่ยนักเตะก็จะเป็นหลัง3นะครับงามๆเลยครับแผนนี้ แจ่มๆครับเรียกได้ว่าเป็นแผนที่โคตรเท่ครับแต่ว่าเกมรับอาจจะไม่เท่าไหร่นะครับผม แต่ก็บุกมันนะครับผม เหมือนแบบมีหน้า5ตัวนะครับผมแต่มันจะเป็นเกมรุกนั่นเองนะครับหลังก็ประมาณ5นะครับผมเพราะว่ากลางรับเนี่ยมันตัดลงมาช่วยนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะผมในส่วนของแผนแรกนะครับผมในรอบนี้ก็มีการอัปเดตมาครับ จัดไปในส่วนของแผนที่2แล้วกันครับจากลีกอิตาลีลีกนะครับผมมากันที่ตรงนี้เลย มากันที่เบสทีมนะครับ จากนั้นไปที่ยุโรปครับแล้วก็ อิตาลีนะครับผมไปกันที่นาโปลีนะครับนาโปลีก็น่าจะเจอกับบาร์เซโลนาแหละนะครับผมในส่วนของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ไม่แน่ใจว่าเตะวันไหนเหมือนกันนะครับพี่แนวก็ <laughs> ยังไม่ได้ดูตารางเลยนะครับผม มาครับ อันนี้เป็นแผนของนาโปลีนะครับนาโปลีเนี่ยจะมาในสายแบบนี้ครับทุกคนนี่นาโปลีก็จะเป็นหลัง3เหมือนกันนะครับแต่ว่าการยืนตำแหน่งก็จะวางมากันแบบนี้นะครับ 3-3-3-1 นั่นเองนะครับก็ได้ออกมาเป็นลักษณะที่ได้ว่ากลางแน่นๆนะครับผมบุกตรงกลาง quick counter แจ่มๆเลยนะครับสำหรับแผนนี้เอาไว้ก็ได้นะครับผมสำหรับแผนนี้เติมเปิดโขกอะไรแบบนี้ก็น่าจะโอเคอยู่นะครับ โอเคประมาณนี้ครับในส่วนของแผนของ SS Napoli นะครับ SSC Napoli เนาะ โอเคไปต่อกันที่ทีมต่อไปแล้วกันนะครับผมสำหรับทีมที่ อยู่ลีก อะไรวะเนี่ยโคลัมเบียหรือเปล่านะครับเดี๋ยวขอดูข้อมูลให้ก่อนนะครับผม โอเค EK อะไรเนี่ย EKK นะครับผมEKK ทีมต่อไปนะครับผม เดี๋ยวกันไปกันที่โคลัมเบียแล้วกันครับทุกคน ถ้าอ่านชื่อทีมผิดก็ขออภัยด้วยละกันนะครับ มากันที่ตรงนี้เลยครับ ขออภัยครับมาที่ตรงนี้ครับแล้วก็โคลัมเบียนะครับใช่หรือเปล่าไม่ใช่นะครับผมเป็นกัมปาโน่นะครับผมไม่ใช่โคลัมเบีย โอเคอันนี้นะครับผมแล้วก็เลือกไปที่ทีมแรกนะครับทีมแรกเลยนะครับผมโอเคปึ๊บ มาดูว่าแผนนี้เป็นยังไงนะครับผมในส่วนของทีมนะครับจะเป็น 4-3-3 นะครับวางหมากแบบหน้าต่ำๆครับสำหรับแผนนี้ตรงนี้ปรับ MF ไม่ได้นะทุกคนก็ปรับได้แค่ CMF แล้วก็ DMF นั่นเองนะครับผมตรงนี้ก็เลือกกลางใส่ให้มันตรงตามตำแหน่งแล้วกันนะครับผม ในส่วนของกลางตรงนี้นะนี่ครับ เพื่อนๆก็จัดตามที่เรามีเลยแล้วกันนะครับผม แผนนี้ก็จะเหมาะกับสายแบบ position game นะครับต่อบอลสวยงามนะครับผมค่อยๆเข้าทำนะครับเน้นแบบรักษาตำแหน่งช่วยกันนั่นเองนะครับผม รับบอลวิ่งขึ้นลงนะครับผมสำหรับแผนนี้ก็จะได้การวางหมากประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จัดตัวให้มันตรงตามตำแหน่งแล้วกันนะครับผมก็จะได้การวางหมากที่สวยงามแบบนี้นั่นเองนะครับสำหรับแผนของทีมนี้นะครับ โอเค EKK นะครับผม ก็จะได้ประมาณนี้ครับ โอเคไปต่อที่ทีมต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับดันดี FC นะครับผมจากสกอตชิตนะครับผมที่มีชิปนะครับผมไปที่ลีกสกอตบ้างนะครับผม ปึ๊บมากันที่ยุโรปครับทุกคนปึ๊บแล้วก็ลีกแรกเลยนะครับ แล้วเราก็เลือกไปที่ทีมดันดีนะครับผม ปึ๊บ ผู้จัดการทีมชูโมชั่น default นะครับแผนนี้จะเป็น 4-1-3-2 นะครับแผนนี้วนกลับมาให้เราอีกแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถจัดกันได้นะครับนี่ การวางหมากก็จะได้การยืนลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับผม เพื่อนๆก็สามารถปรับได้นะครับปรับให้มันตรงตามตำแหน่งแล้วกันนะครับผมในส่วนของตัวผู้เล่นนะสำหรับแผนนี้ก็เหมาะกับทั้ง Quick Counter Out Wide นะครับผม เป็นสายเปิดโขกก็ได้นะครับใช้ปีกทั้งสองข้างนะครับเติมขึ้นไปเปิดโขกนะครับถ้าใครมีเบคแฮมคอสติดก็น่าจะเหมาะเลยสำหรับแผนนี้นะครับบุกตรงกลางออกปีกได้ด้วยนะครับสำหรับแผนนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบแบบไหนนะโอเคครับ ไปต่อที่ทีมต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับทีม Huddersfield Town นะครับผมจาก ลีกอังกฤษนะครับดิวิชั่น2ครับอันนี้มาเดี๋ยวเรามาดูกันที่ ดิวิชั่น2ของอังกฤษบ้างนะครับผมไปที่ยุโรปครับแล้วก็มาที่อังกฤษลีก2ครับแล้วก็ Huddersfield Town นะครับผม Huddersfield นี้นะทุกคนโอเคปึ๊บกลับมาครับแผนที่ได้ครับจะเป็นแผน 4-3 ไม่ใช่ 4-3 เป็น 3-4-3 นะครับสำหรับแผนนี้ การวางหมากก็จะมาวางกันแบบนี้นะครับผมสำหรับแผนนี้นี่ หน้าเป้าก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะนี่ครับ ตรงนี้ก็ปรับเปลี่ยนตำแหน่งให้มันตรงตามที่ มันควรจะเป็นแล้วกันนะครับผม แล้วก็วางหมากให้มันตรงตามสเต็ปนะครับผม ก็จะได้การยืนตำแหน่งที่ออกมาสวยงามนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็ใส่เป็นพวกเอโต้หรือเอ็มบัปเป้ก็ได้นะครับผมหลัง3นะแผนนี้ครับนี่ ก็จะได้การยืนแบบนี้นะครับ แผนนี้จะแน่นแนวในส่วนของ ตรงกลางแต่ว่าจะโล่งๆแถวนี้นะครับผมช่วงโซนนี้เวลาเล่นเนี่ยจะรู้สึกว่ามันโล่งมากนะครับผม แผนนี้ก็ เหมาะกับบุกมันๆนะครับแต่ไม่เหมาะกับอาการเอาไปไต่แรงนะครับผม เป็นแผนที่มาเน้นสวยนะครับผมสำหรับแผนนี้เนาะโอเคไปต่อที่ทีมต่อไปครับสำหรับหลัง3ครับวันนี้หลัง3เข้าเยอะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันที่ FC Bayern Munich ครับไปที่ยุโรปครับเลื่อนมาด้านล่างเลยนะครับออเทอร์นะครับผมแล้วก็บาเยิร์นครับปึ๊บ แบบนี้เลยครับทุกคนอันนี้จะเป็น 3-4-3 นะทุกคนเป็น SS ห้อยนะตรงนี้สามารถที่จะจับนักเตะที่เป็นตำแหน่ง SS มาเล่นได้นะผมก็จะเป็นหลัง 3 แบบนี้นั่นเองนะครับสำหรับแผนของบาเยิร์นมิวนิกครับก็เหมาะกับสวนกลับแหละนะครับผมแล้วก็เอาไว้ได้ด้วยนะครับ โอเคไปต่อกันที่ลีกต่อไปจากลีกสเปนนะครับดิวิชั่น2ครับจากทีมเลวันเต้นะครับ มากันที่ยุโรปครับแล้วก็มากันที่สเปนนะครับจากนั้นเลือกไปที่เรวันเต้อยู่ไหนเอ่ยนี้นะครับ ปึ๊บ แผนที่ได้จากเลวันเต้จะเป็นแบบนี้นะครับ 3-2-3-2 นั่นเองนะครับมี MF 1 ตัวนะตรงนี้นะครับเราก็สามารถที่จะจัด MF ได้นั่นเองนะครับนี่เราก็จัดให้มันตรงตามตำแหน่งนะครับอันไหนปรับได้ก็ปรับเอาแล้วกันนะทุกคนนี่ก็จะได้การวางหมากแบบนี้นั่นเองนะครับถ้าปรับแบบนี้ก็จะเป็น5ไม่ใช่เป็น 3-5-2 นะครับผมนี่ก็จะได้การยืนประมาณนี้นะครับผมนี่ สวยอยู่นะครับแต่ว่า ก็อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่ถ้าแบบเน้นลัดผลนะเน้นผลนะครับในส่วนของการไต่แรงก็อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับสำหรับแผนนี้แต่ว่าเล่นมันๆบุกมันๆเนี่ยเหมาะเลยนะครับผมสำหรับแผนนี้จากทีมเรวันเต้นะครับ โอเคไปต่อกันที่ทีมต่อไปแล้วกันนะครับผมสำหรับ ทีมวันนี้นะครับในส่วนของ โอซาซูน่านะครับจากลีกสเปนครับไป ลีกสเปนดิวิชั่น1ครับอันนี้ปึ๊บ มากันที่ ยุโรปครับแล้วก็สเปนดิวิชั่น1ครับโอซาซูน่าครับ โอซาซูน่าอยู่ไหนเอ่ย ปึ๊บ สเปนลีกก็โอซาซูน่านะ แต่ทำไมเราหาไม่เจอล่ะ โอ้มันเป็นอันนี้นะครับผมอ่ะโอเคเจอแล้วนะครับเป็นทีมนะเป็นทีมนี้นะครับ โอเคปึ๊บแผนที่เราได้จากทีมนี้จะเป็น 5-3-2 นั่นเองนะครับการวางหมากก็จะวางแบบนี้นะครับผม เรียกได้ว่าเป็นแผนที่บุกตรงกลางนะครับผมบุกแบบ Quick Counter นะครับสำหรับแผนนี้ก็จะเหมาะกับ Quick Counter นะครับก็สามารถที่จะปรับใช้ได้นะทุกคนนะอันนี้ก็แล้วแต่ความชื่นชอบแล้วกันนะครับว่าเราชอบแบบไหนอะไรยังไงนะครับ การจัดตัวจัดตำแหน่งก็จัดให้มันตรงตามรูปแบบที่เขาวางหมากมาแล้วกันนะครับในส่วนของถ้าเราเลือกใช้แผนเนาะ โอเคครับอันนี้เป็นแผนของโอซาซูน่าครับ ไปต่อที่ทีมต่อไปครับสำหรับอัลเบอร์ดีนครับ จากสกอตชิปนะครับผมโอเคไปกันที่ ลีกสกอตบ้างนะครับผมไปที่ base team นะครับปึ๊บ base team แบบนี้ ยุโรปครับแล้วก็ลีกแรกนะครับผมแล้วก็โอเบอร์ดีนทีมที่2นะครับ โอเคปึ๊บผู้จัดการทีม change formation default นะครับแผนที่ได้จะเป็น 4-2-3-1 นะครับคล้ายๆกับ 4-4-1-1 นะครับผมแต่ว่าการวางหมากก็จะได้ลักษณะการยืนออกมาประมาณนี้นะครับผมนี่ อันนี้ก็ปรับเอาตามที่ มันตรงแล้วกันนะครับผมปรับให้มันได้ เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้นะครับในส่วนของความเหมือนนะครับผมการวางตัวนักเตะนะครับผม ก็จะวางหมากได้ประมาณนี้นั่นเองนะครับสำหรับทีมของโอเบอร์ดีนนะครับอันนี้ก็เหมาะกับสวนกลับนะครับผมรับแน่นๆนะครับผมเรียกได้ว่าแน่นจัดๆเลยนะครับ8ตัวเลยนะครับถ้านับกองกลางด้วยสำหรับกองหลังนะครับผมสำหรับแผนนี้นะครับ โอเคมาจบกันที่ทีมสุดท้ายแล้วกันนะครับผมสำหรับทีมนี้เดี๋ยวขออ่านชื่อให้สักนิดนึงแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอหาข้อมูลแป๊บว่ามันชื่ออะไรนะครับผมสำหรับทีมนี้ ทีมสุดท้ายของเรามีชื่อว่าสโมสรเอสตูดีเอียน อะไรวะเนี่ย เอสตูเดียน <laughs> เอสตูดีเอ็นเตสนะครับผมประมาณนั้นนะครับพาสต้าเนาะ อ่านผิดขออภัยแล้วกันนะครับสำหรับทีมนี้อ่านยากนิดนึงนะครับผมอยู่ที่ลีกอาร์เจนนะทุกคนมากันที่ตรงนี้เลยนะครับปึ๊บ มา อาร์เจนตินาอยู่นี่นะครับแล้วก็อาร์เจน แล้วเราก็เลือกไว้ที่ ทีม ไหนเอ่ย ทีมล่างสุดนะครับผมนี้นะ โอเคปึ๊บ ผู้จัดการทีม Change Formation Default นะครับแผนนี้จะเป็น 4-2-2-2 นะครับแผนนี้ก็ยังวนมาให้เราได้ใช้งานกันอยู่นะครับตรงนี้สามารถปรับ MF ได้นะครับผมแล้วก็ CMF ได้นั่นเองนะครับ อยู่ที่ความชื่นชอบแล้วกันนะครับว่าเราอยากปรับแบบไหนนะครับสำหรับแผนนี้ก็วนกลับมาอีกหนึ่งครั้งเพื่อให้เพื่อนๆได้ลองไปจัดกันดูนะครับสำหรับแผนนี้ก็มีดีหนึ่งหลายคนใช้อยู่นะครับผมแต่ว่าช่วงไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่นะครับแผนนี้ก็จะเหมาะกับ สวนกลับต่อบอลนะครับแล้วก็ เอาไว้อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะเพราะว่ามันเป็นหน้าเป้า2ตัวเนาะก็น่าจะเหมาะประมาณ2เพสตานี่แหละนะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคนในส่วนของ10แผนแรในรอบอาทิตย์นี้นะครับผมก็มีแผนมาแนะนำประมาณนี้นะกันนะครับผมเพื่อนๆชอบถูกใจแผนไหนก็ลองกดไปใช้ดูได้นะครับผมในรอบนี้ก็ไม่ใช่มองว่าก็น่าจะเป็น3แผน4แผนแรกนะครับผมที่น่าสนใจที่ลองเอาไปเล่นดูน่าจะเข้ามือนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกคนไปเพียงเท่านี้กันครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม